กลางวัน เดี๋ยวคืนนี้มาเทสกันอีกนะ เวลาใส่ตรงนี้นะครับ ขั้วตรงนี้นะต้องมีบวกมีลบนะครับต้องใส่ให้ถูกนะ ทำงานแล้วฮะ พัดลมทำงานแล้วด้วย ทั้งสองตัวแล้วนะครับ เป็นฮาโลเจนนะฮะใช่ไหมหลอดเดิมนะฮะ มันไม่ค่อยสว่างนะพอติดฟิล์มแล้วมันก็ไม่ค่อยสว่าง เราก็เลยจะซื้อหลอด LED มาทดลองใส่นะครับก็ไม่แพงนะครับซื้อมา1,000 กว่าบาท แต่ทางร้านส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอ้ยมันใส่ได้ใส่ได้ ขาไซส์นะฮะนี่เขาใส่มิวเซเว่นนะก็ใส่ S7 นะ แต่เวลาไปล็อกแล้วล็อกไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะว่า เบ้าเวลาใส่เนี่ยมันจะมี หลอดเดิมนะมันจะมีฐานรองด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ผมวัดแล้ว1 เซนนะฮะ ใช้ตลับเมตรวัดแล้วนะฮะประมาณ1 เซน วัดแล้ว1 เซนนะครับต้องมีความหนาประมาณ1 เซนนะถึงจะใส่ได้ เพราะเวลาล็อกแล้วเนี่ยมันจะล็อกที่ตรงนี้นะฮะ ฐานรองเนี่ย ขาที่มันถอดได้นะครับเนี่ย ขาเดิมถอดได้เสร็จแล้วมันจะมีฐานรองเราก็ต้องใส่ฐานรองเข้าไป นะถ่ายฐานรองเสร็จแล้วถึงจะล็อกได้นะตัวล็อกมันล็อกไม่ได้นะ มันก็จะมี เหมือนกัน แต่ว่าฐานรองไม่มีเห็นไหมครับ ฐานรองมันไม่มีมันไม่สามารถใส่ได้นะ เราต้องทำฐานรองขึ้นมานะครับปกติแล้วก็ใช้ฝาขวดน้ำแต่ผมมาดูแล้วมันนิ่ม มันค่อนข้างนิ่มนะครับ แต่ก็ใช้ได้เขาก็ใช้กันนะฮะ มันก็มา1 เซนเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ใกล้เคียงนะครับ1 เซนเหมือนกันนะวัดแล้วนะครับประมาณ1 เซนเหมือนกันได้นะครับ ผมก็ว่าเขาเจาะรูตรงนี้นะครับ ใช้โฮซอเจาะนะครับแล้วให้หลอดมันเข้าได้คือให้เท่ากับหลอดเนี่ย ก็คือรูนี้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือธรรมดาที่เขาทำกันนะครับก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยนะหลอดเอาฝาน้ำนะเจาะโฮซอเจาะนะฮะ ถ้าใช้โฮซอ21หรือ22 มิลเจาะเนี่ยจะใส่ได้พอดีเลย นะครับ ใช้โฮซอเจาะตรงกลางนี่เลยนะฮะ มันจะใส่ได้พอดีเลยนะครับแต่ผมว่ามันนิ่มไป ผมคิดเองมันนิ่มไปนะฮะเนี่ย มันนิ่มจับดูนะนิ่มมันนิ่มไปฮะเนี่ย แต่ก็ใช้ได้นะครับมันก็แค่ล็อกเฉยๆแค่ดันเฉยๆเนี่ยมันแค่ดันไว้เฉยปุ๊บก็ดันไว้เฉยมันก็ได้ละเพราะตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ผมกำลังคิดว่าผมจะลองใช้ไอ้ท่อ PVC นะฮะ ใช้ท่อ PVC คือใช้ข้องอหรือข้อสามเหลี่ยมหรืออะไรก็แต่สามทางนะฮะมันก็ใกล้เคียงกันนะนี่ เล็บกันนิดหน่อย แต่ความแข็งแรงมันสูงกันมากนะครับ ใส่ได้พอดีเลยนะเนี่ย ผมมองแล้วใส่ได้พอดีผมจะลองทำดูนะครับว่าอันไหนจะดีกว่ากัน เดี๋ยวผมจะทำแล้วลองใส่ให้ดูนะครับ ก็ตัดมาประมาณ1 เซนนะ แล้วเราก็ขัด ให้มันได้นะได้รอบเลยนะให้มันเท่ากันนะเนี่ย ขัดนะฮะขัด ตัดให้มันได้แล้วก็วัด ให้มันได้นะขนาดเนี่ย ผมขอเน้นนะฮะเพราะว่าต้องเท่าตัวนี้ เพราะว่าถ้าไม่เท่าถ้ามัน ยาวเกินไปนะเวลาใส่ตัวนี้ ใส่หลอดเข้าไปเนี่ยไม่แน่นนะครับมันมีโอกาสหลุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่แล้วมันต้องพอดีนะครับ ต้องชนพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขานิยมใช้ ตัวนี้กันเนี่ย ฝานี่นะครับฝาตัวนี้กันเนี่ย มันจะพอดีครับ ก็ง่ายครับทำง่ายครับได้ไม่เป็นไรแต่ก็ทำได้แต่เพื่อนผมทำตัวนี้ไปแล้วนะครับใช้บูทใช้ PVC ของ M7 นะครับ เบ้าเดิมเขาจะใส่ตรงนี้เข้าไปเพื่อกันน้ำนะครับเห็นไหม น้ำก็จะไม่เข้าเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นชัดไหมฮะ แต่ปรากฏว่าพอตัวใหม่แล้วเนี่ยมันไม่มีตูดมาถึงเราจะทำบูทตัวนี้แล้วก็จริงนะทำบูทตัวแล้วก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้นะครับเห็นไหม ตัวนี้มันก็มีความหนา ยางของเรามีความหนาเราต้องแปลงนะต้องตัดออกนะ ท่านจะยอมตัดออกไหม เพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันดอดเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าต้องตัดตรงนี้ออก เพราะว่ามันใส่ไม่ได้มันใส่ตรงนี้ไม่ได้ผมถอดให้ดูนะครับ มันใส่เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อนะฮะซื้อยี่ห้อไหนก็ตาม เขาจะบอกเสมอเลยใส่ได้ใส่ได้แต่จริงแล้วไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลงตัวนี้อีกนะฮะ แปลงบูทเบ้าตัวนี้อีกเพราะฉะนั้นเราต้องตัด ก็อาจจะเหลือแค่นี้ ทีนี้การกันน้ำท่านจะไม่ดีแล้วนะครับเห็นไหม การกันน้ำของท่านเวลาน้ำเข้ามันจะอาจจะเข้าได้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะสว่าง เราก็ต้องใช้นะฮะต้องใช้ต้องตัดตัวนี้ออก ต้องตัดออกให้เท่ากับตัวนี้ มันเท่าเบ้าเลยเราก็ต้องตัดตัวนี้ออกแล้วเพื่อจะให้ใส่อมเข้าไปในนี้นะครับ อันนี้ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องแปลงเพิ่มนะครับเดี๋ยวแปลงเพิ่มแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะครับก็ต้องตัด วาดแล้วตัดออกนะตัดออกเท่าเลยนะครับจะเฉือนตัวนี้ออกนะครับที่ ผมเฉือนแข็งๆตรงนี้ออกนะครับเบ้าตัวนี้ออกเพราะว่าถ้าไม่เฉือนมันจะไม่ยืดนะครับเฉือนออก เฉือนออกทุกสี่มุมเลยนะ พอเฉือนออกเสร็จแล้ว ตัดเท่านี้เลยนะ ตัดเท่าขอบนี้นะครับนี่ ตัดเท่าขอบนี้จะพอดีนะครับ ตัดขอบนี้เลย ขอบของเบ้าเนี้ย แล้วจะใส่ได้พอดีนะครับ ใส่ได้พอดีเลยนี่ แต่มันก็มีตัวกันของมันอยู่แล้วครับเบ้าตัวนี้ เนี่ยตัวหน้าเนี้ย มันใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็กันอยู่แล้ว นี่กันคือเข้าข้างในไม่ได้ ก็กันอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า มียางเนี่ยเห็นไหม กันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เบ้าเก่าของเขา นะครับนี่เพราะนั้นมากันสองรอบนะเพราะนั้นไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับเห็นไหม ครัวก็ใส่ได้พอดีนะฮะ นะครับนี่ครัวใส่พอดี S7 นะครับ ก็ทำอย่างที่บอกนะครับ สว่างขึ้นเยอะนะครับ LED นะใส่ LED นะครับ เมื่อก่อนมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้สว่างโป๊ะเลยนะครับเห็นไหม ก็ยังปรับแต่งอีกนิดหน่อยก็สวยแล้วครับ นี่ยังปรับสูงอีกหน่อย สว่างขึ้นมากนะครับ อันนี้กระจกมันมืดด้วยนะครับปิดฟิล์มมืดด้วย อันนี้ภายในรถนะครับ ในรถฟิล์มมันดำนะครับมันเลยทำให้การเห็นจะน้อยกว่าข้างนอกนะครับ อันนี้ในรถนะฮะ แต่ก็เห็นนะสว่างกว่าเดิมเยอะเลยฟิล์มมันมืดนะครับฟิล์มหน้า เห็นไหมครับเปลี่ยน LED ไปแล้วนะครับ